สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ อิ่ม วันนี้อ่า ทำบาร์บีคิวค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่พอดีมันเป็นวันหยุดเนาะ ก็ทำบาร์บีคิว แต่มันไม่ได้ มันกระทันหันอะที่เราไม่ได้เตรียมหมักเอง คือมันไม่ค่อยเข้าเนื้อเข้ารสเท่าไหร่หรอกค่ะ นี่ค่ะ เออ อันนี้ก็ซื้อมาเป็น เป็นบาร์บีคิว เป็นโห มันหนักเป็นครึ่งกิโล โอ้โห หนักค่ะ หนักค่ะ ดูดิ มันเนื้อทั้งนั้นเลย มันอันใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็แผ่นหมู โอ้โห มัน นี่ถ้าเราหมักเองนะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะเนาะ แล้วก็ค่อยๆหมักให้มันเข้าเนื้อเนาะ อันนี้มันใหญ่เกิน ดูดิ อันนี้ก็ไหม้เชียว
วิทยาในแต่ละจุด
มันใหญ่จนกว่ามันจะสุกอะมันยากอะดูดิ
ก็
ดูดิ ดูอันหนึ่งยาก
เล่าให้ฟัง
เยอะมาก โอ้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  แพ็คหนึ่งก็แพ็คใหญ่ใหญ่นะเนี่ย ดูดิ อันนี้ โห เนื้ออกไก่นะเนี่ย ไม่อร่อย
แต่คุณตาทานเข้าเลยครับอาจารย์
บ้านเราไม่ชอบเนื้ออกไก่ แต่ทางนี้เนื้ออกไก่ราคาแพงที่สุด
สาม
แพงกว่าสิ่งใด ของไก่ บ้านเรานะ อกไก่จะถูกนะ ที่นี่อกไก่จะแพง แล้วก็ปีกไก่ ปีกไก่ก็หมัก ดูดิ
มากราบไหว้สักการะ
ถ้าหมักเหมือนบ้านเรามันจะอร่อยเนาะ
แล้วก็
ที่ไก่ย่างบ้านเราอ่ะ น้ำมันมันจะหอมหอม มันมีกลิ่น เอ่อ อะไรอ่ะ กระเทียม พริกไทย เอ่อ เอ่อ ผักชี เนี่ย แต่อันนี้หืม เอาอะไร เอาแบบฝรั่ง ดูดิ เอาชีสไปเผาให้มัน โอ้ย ไม่อร่อย อันนี้ก็ฮอทดอก แล้วก็ดูที่ขนมปังซื้อมาเป็นแพ็คๆ อันนี้ขนมปังเบอร์เกอร์ ขนมปังฮอทดอก แล้วนี่ก็ ขนมปังเป็นถุงใหญ่ๆเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห มันมีกี่ลูกอัน อ่า ประมาณ เดี๋ยวนะ ดูก่อนมันมีกี่ลูก สามปอนด์กว่า สามสิบหกลูก dinner roll ดูดิ อันอะไรนะ เนี่ย เนี่ย เบอร์ก้าก็กินไม่หมด ดูดิ ใหญ่ขนาดไหน กินไม่หมด <laughs> มันใหญ่ <laughs> โอ้ยตาย เห็นแล้วก็อิ่มเลย <laughs> ดูไม้อันนี้ จริงๆนะเนี่ย มันหนักมากเลยนะ สองอันจะ อันนี้คิดว่านะ สาม <laughs> มันหนัก <laughs> ขำขำ อันนี้เอามารวมกันสามสามไม้เนี่ยนะ น่าจะได้โลหนึ่งพอดีอะ <laughs> ดูดิ หนึ่ง เนี่ยหนึ่งนะ หนึ่ง สองสาม เนี่ยสามไม้เนี่ยได้เป็นโลเลยนะเนี่ยมันหนักมากเลยนะเนี่ยดูดิ ดูดิ <laughs> ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ <laughs> อะไรก็ size big big ทั้งนั้นเลย ดูดิกินไม่หมด โอ้ยตาย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไม่รู้จะทำไงต่อเนี่ย <laughs> โอเคแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย